สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า มาดูทงนา ที่แห้งแล้งทั้งทงกุจวนนะครับ ฝนตกมาเมื่อปัสัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็บ่พอสิมีน้ำ พอได้ทำนา ที่นาก็ยังแห้งแล้งคือเก่าพี่น้องครับ บางท่านอาจจะหว่านข้าวไปแล้ว ข้าวก็ยังบ่งอก หรือว่างอกกับ นิดๆหน่อยๆด้วยว่าขาดน้ำ นี่แหละครับท้องนากุจัว นะที่มองเห็นอยู่นั่นก็เป็นภูทอก ถัดมา ทางขวามือก็เป็นภูเตา ส่วนหมู่บ้าน อาจจะเห็นหลังคาบ้านเรือนอยู่นี่นะครับ นี่ครับ บ้านเรือนเนี่ยคือบ้านแฝกนะครับ นี่ครับต้นไม้ก็เขียวแล้วล่ะครับแต่ว่านายังน้ำยังบ่มีขังในไหนาเลย เพราะฝนฝนก็ตกมาเพียงครั้งเดียว นู่นทางด้านภูง้อยก็ แล้วเห็นคือกันครับ ภูง้อยภูหวาย อยู่ทางทงกุจัวทงกุจัวเนี่ยอยู่ระหว่าง บ้านหัวขัว บ้านแฝกแล้วก็บ้านแข อ่า ที่นากับมีที่นาทาง ของพี่น้องทั้งสามหมู่บ้านนั่นแหละครับ อยู่ปะปนกันไป เพราะว่าสามหมู่บ้านนี่นะเป็นเครือญาติกัน ก็เลยมีที่นาร่วมกันหลายที่ ปะปนกันไป เสียดายนะครับ โอกาส หลังจากแห้งแล้งมานานฝนก็ตกมา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็บ่มีวี่แววว่าฝนจะตกอีกครับ ช่วงนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มอยู่ อ่า ถือว่ามืดมัวมืดมน ชีวิตชาวนา เกษตรกรทั้งหลาย สิดีแน่กับพี่น้องเฮ็ดสวนยางแล้ว ถ้าฝนบ่ตกนี่เพิ่นก็จะ กรีดยางได้สบายแน่ แต่ว่าเพิ่นบ่มีผลกระทบปานใดดอกครับสำหรับเรื่องกรีดยางนี่ เพียงแต่ว่าได้น้ำ ฝนลงมา ให้ต้นยางเลี้ยวรอเลี้ยงต้นยางแล้ว ต้นยางก็แตกใบใหม่ขึ้นมาแล้วก็เขียวแล้ว หลายเจ้าเพิ่นก็กรีดกันมาอีกแล้ว บางเจ้าก็บ่ได้กรีดนะครับ มองท้องฟ้านะครับท้องฟ้าก็มีเมฆ ปกคลุมทั่วไปนะครับ เมฆกระจายไปทั่วนะครับ แต่ลอยอยู่สูง บ่มีตั้งเข้าฝนเลยมันนี่ คงจะอีกยาวนานละกว่าฝนจะมาครับพี่น้อง นี่แหละครับ การทำนามันก็ลำบากจังสิละ กว่าจะได้เขา มาเลี้ยงครอบครัว หรือว่ามาขาย ก็ลำบากครับ เนื่องจากบ่มีแหล่ง น้ำใหญ่ๆที่จะส่งน้ำมา เพื่อให้เกษตรกรเขาได้ทำนาปลูกผัก ปลูกพืชต่างๆ ไปทุ่งได้แห่งใดก็มีแต่ความ แห้งแล้ง ดีแน่แต่ทั้งนู้นละถ้าคนมี อ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่ไร่นาก็ได้บ่หลายดอกอ่างเก็บน้ำ อย่างอ่างเก็บน้ำห้วยมุกก็ได้อยู่แถวบ้านน้ำเที่ยงบ้าน ดงยาง ส่วนหมู่บ้านอื่นๆก็ยังขาดน้ำอยู่คือเก่านั่นแหละพี่น้องครับ เมื่อก่อนนั่นก็พาพี่น้องไปชมอ่างเก็บน้ำห้วยกันแท้ นั่นก็น้ำก็บ่มีหลายครับ มีพอได้ทำน้ำประปา ส่วนจะส่งเขาไร่นาก็คงบ่เพียงพอครับ เจ้าหน้าที่ของชลประทานเพิ่นก็บ่ได้ ปล่อยน้ำ แต่ก็ยังดีกว่า พื้นที่ที่บ่มีแหล่งน้ำนะครับ สามตำบลนี่ บ่มีแหล่งน้ำนะครับ ตำบลบ้านค้อบ้านเราโพนงาม อ่า เราจะพูดถึง บริเวณใกล้ภูเขานะครับ มีสามตำบลนี่แหละครับที่อยู่ติดภูเขา ส่วนตำบลบนน้องเอียนกระทัดลงไปพุ่น กระพันอยู่ห่างภูเขา พื้นที่ติดภูเขานี่ ภูเขาด้านนี้ครับ ไปภูเขาไปครับ ผมว่าเรื่องภูเขาครับ ภูเขาทั้งนี้นะมี ห้วยที่ไหลลงมาจากภูเขานะครับ แต่ ก็ไม่มีการเก็บกักเก็บน้ำเอาไว้ ถ้ามีอ่างเก็บน้ำนะครับ อยู่แถวภูเขานู่นก็คงจะดีหรือว่าอยู่แถวตีนเขา ก็จะดีกว่านี้นะครับ อย่างน้อยๆก็ยังส่งน้ำมา เพื่อทำประปาแจกจ่ายตามหมู่บ้านต่างๆปัจจุบันนี้ น้ำประปาก็เจาะเอาบาดาลอยู่ใต้ดิน ขึ้นมาใส่ ไม่ใช่ว่าสิใส่ได้นานเพียงใด ต่อไปน้ำใต้ดินอาจจะ บ่มีหรือว่ามีก็เลิกลงไป เพราะว่าข้างบน แถบตีนภูเขานั่นน่ะบ่มีแหล่ง เก็บน้ำ ไปเจาะบาดาล ใต้ดินเอาน้ำลงอัดลงพื้นดินไว้ ทางแถวตีนภูเขาพุ่นนะครับหลายๆที่กระจายไป ทุกตำบล ที่อยู่ติดภูเขานะครับ ว่าจะเป็นตำบลโพนงามตำบลบ้านค้อตำบลบ้านเราเนี่ย ไปเฮ็ดบาดาลใต้ดินเอาไว้ ทั้งตีนเขา ทั้งทุ่งนาด้าน ทิศตะวันออกนี้ ถ้าเจาะบาดาลก็อาจจะมี น้ำอยู่ตื้น ถ้าว่ามีบาดาลใต้ดินหลายๆเนี่ยน้ำอาจจะพุดขึ้นมาตามห้วยก็ได้เด้อพี่น้องครับ เจ้าหน้าที่รัฐควรจะศึกษา โดยเฉพาะ หน่วยงานเกี่ยวกับน้ำนะครับ ไปดูงานบางนะแถว ทางด้าน บุรีรัมย์ นะครับ ที่เพิ่นเลียนแบบบาลาย แบบวัด วัฒนธรรมฮินดู ที่มันมีปราสาทหินต่างๆ ก็จะมีแหล่งน้ำเอาไว้หน้าปราสาท ปัจจุบันนี่ก็ยังมีน้ำอยู่ แม้ว่าจะ อยู่บนภูเขา ปราสาทหินบางทีก็อยู่ในที่สูง เพิ่นก็ทำสระน้ำเอาไว้ก็มีน้ำตลอด เป็นหยังเราบ่คิดกันแน่ ผู้ที่มีหน้าที่ในการบริหารบ้านเมือง โดยเฉพาะ หน่วยงานเกี่ยวกับน้ำนี่แหละครับ ผมบ่อยากระบุดอกว่ากรมใดกองใด หรือว่ากระทรวงใด เพราะผมเคยเว้าไปแล้ว เว้าไปก็บ่มีประโยชน์ เพียงอยากเว้าให้พี่น้องบ้านเฮานี่ละที่อยู่ใกล้ภูเขานี่ละ ได้หาทาง ที่สิสร้างแหล่งน้ำ เอาไว้ให้ลูกหลาน ในอนาคตข้างหน้า เฮาอย่าคำนึงถึงแต่ปีนี้ปีถัดไป เฮาต้องคำนึงถึงว่ารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน ไปข้างหน้านะ ถ้าฝนบ่ค่อยตก อากาศก็แปรปรวนปรวนแปร เดี๋ยวก็ว่า เอนิโยมั่ง เดี๋ยวก็ว่าอีหยังล่ะ โลกร้อนโลกหยังเอาแต่ว่า แต่บ่หาแหล่งน้ำเอาไว้ ว่า หน้าแล้งที่ผ่านมานี่ก็ได้คงจะได้บทเรียนพอสมควรละ เนื่องจากว่าความร้อนขึ้นไปถึงสี่สิบกว่าองศานะครับ เพราะฉะนั้น ก็ควรจะหาแหล่งน้ำเอาไว้ ในปีถัดๆไป นี่แหละ บ่จัก คิดบ่จัก ค้นหา วิธีที่จะให้ มีน้ำ ได้ใช้ได้ บริโภคอุปโภค ใน บ้านเรือนครอบครัวจะถึงลูกหลาน ในอนาคตนะครับ ถ้าคำนึงถึงลูกหลานในอนาคต ก็ควรริเริ่มได้แล้วนะครับในการหาแหล่งน้ำ ในการสร้างแหล่งน้ำ ไว้ทั้ง ใกล้ภูเขาพุ่นล่ะครับ เหนือทุ่งนาทั้ง ทัดทัดลงมาทางตะวันออกนี่จะห่างอยู่จากภูเขา สี่กิโลห้ากิโลแล้วแต่พื้นที่อ่าหรือว่าแม้กระทั่ง ไร่นาที่ติดตีนเขาก็ยังบ่มีน้ำอยู่พี่น้องครับ เนี่ยที่ตรงผมอยู่เนี่ยห้องว่าทงกุจัวนี่ครับ ห่างจากภูเขาประมาณห้ากิโลเมตร ก็มีแต่ความแห้งแล้งอย่างนี้แหละครับ ตรงใดที่ไถนาไว้ก็ดินก็แดงอย่างนี้แหละ เนื่องจากว่ามีแหล่งน้ำ ให้นาก็บ่สามารถที่จะเก็บน้ำได้ เพราะก็ฝนก็ตกมาเพียงครั้งเดียว หรือตกอีกนิดหน่อย อ่า พอมาหยำมาแหยมว่าภาษาบ้านเฮาเนาะ มันบ่ตกจบเจือตกมาหนักๆให้น้ำ ล้นห้วยออกมาพู้นแหล้ว ถึงจะพอในการทำนานะครับ ถ้าฝนตกแค่นี้ จะมาทำนาก็คงจะยากครับ จะเอาน้ำใส่ล่ะมาดำนาทีนี้ หรือว่าคนที่หว่านเขาแล้ว หยอดเขาแล้ว แล้วก็หญ้าก็ขึ้น หญ้าจะขึ้นงามกว่าเขานะครับ นี่ดูแปลงที่บ่ทันได้ ไถนี่ครับ หญ้าเขียวเลยล่ะครับนี่ เพราะว่าฝนตกมาพอดีให้หญ้าขึ้น ต้นไม้ก็ใบเขียวอยู่ดอกอ่า เนื่องจากว่าได้น้ำฝนนี่ละ แต่ว่ามันตกหน่อยเกินไปฝนก็ได้ พอเพียงที่จะทำนาได้นะครับ นะครับ ดูเมฆสิครับนี่เมฆปกคลุมมา ตั้งแต่เช้ามานี่นะ แสงแดดแทบบ่มี แต่ก็บ่มีฝนตกคือเก่า นึกว่าฝนจะตกเนี่ยตรงนี้นะหว่านเขาแล้วครับแต่บ่มีน้ำครับ ทีนี้ก็เตรียมแล้วครับเตรียมรับหญ้า หญ้าจะขึ้นมาแซงต้นเขาละ ถ้ามีน้ำมาขังใส่นี่ เขาก็จะงามกว่านี้นะครับ อ่าชมไปรอบๆนะครับเนาะ ชมไปรอบๆครับ นู่นถ้าภูวาซานยืนตั้งงานอยู่พวกกะ ก็เห็นเขียวๆแค่นั้นแหละบนภูเขาล่ะครับ ทั้งๆที่เป็นภูเขาแหล่งน้ำ น้ำก็ไหลลงมาอยู่ แต่ว่าก็ เสร็จแล้วก็ไหลลงน้ำโขงคือเก่า เก็บกักไว้ก็เพียงเล็กๆน้อยๆ อ่างเก็บน้ำก็บ่มี มีแต่ฝายตามห้วยน้อยๆ เก็บน้ำได้บ่เพียงพอนะครับ สำหรับมื้อนี้ วิถีผู้เฒ่าก็มาบ่นให้ท่านฟัง บ่นเรื่องน้ำนี่แหละครับ เพราะว่า น้ำคือชีวิต ถ้ามีชีวิตก็ต้องมีน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้วิถีผู้เฒ่า ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ สวัสดีครับ